เรื่องนี้ปตท.เขามีการเปรียบเทียบราคาขายน้ำมันแบบขายปลีกกับต่างประเทศให้เราได้เข้าใจ
ครับ
เพราะว่าอาจจะมีหลายคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับราคาน้ำมันนะคะทำให้หลายคนเกิดความเข้าใจผิด แล้วก็ยังมีการเปรียบเทียบราคาน้ำมันขายปลีกกับต่างประเทศ ซึ่งแท้ที่จริงไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ เพราะว่าเหตุผลอะไรมาติดตามกัน อย่างแรกคือ โครงสร้างราคาก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
2 คือนโยบายด้านพลังงานของรัฐบาลแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน ประเทศที่มีทรัพยากรน้ำมันอยู่มากและส่งออกอย่างบรูไนและมาเลเซีย มีปริมาณน้ำมันสำรองที่เกินพอนะคะ แล้วก็ยังเหลือส่งออกได้อีก ไม่ได้พึ่งพาการนำเข้าน้ำมันเหมือนประเทศไทย หรือว่าลาวหรือกัมพูชา การกำหนดราคาขายและการอุดหนุนราคาน้ำมันก็เลยแตกต่างกันด้วย อย่างต่อมาคือราคาขายน้ำมันแต่ละประเทศมีปัจจัยทางด้านราคาดังนี้ค่ะ แต่ละประเทศเนี่ยมีมาตรการภาษีและระบบการเก็บเงินเข้ากองทุนหรืออุดหนุนราคาพลังงานแตกต่างกัน ในประเทศเพื่อนบ้านยังมีการอุดหนุนราคากันอยู่ และประเทศไทยค่ะสนับสนุนการใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์และให้การอุดหนุนราคาโดยกองทุนน้ำมัน จึงทำให้ราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล์ถูกกว่าเบนซินนั่นเองค่ะ